อ่าฮ่า Welcome to Thailand ป๊อก8 2 เด้ง ตัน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  ป๊อก8แต่ไม่เด้งค่ะ ป๊อก9 2เด้งค่ะ ป๊อก9ไม่เด้งนะไม่เด้งแต่เด้งเองค่ะแถม
เนี่ย เล่นส้นเตียนแล้วเดี๋ยวป๊อตเดี๋ยวป๊อตป๊อตแม่นอยู่คนเดียว เสียเงินไม่พูดสักคำแม่นเยอะเยอะถาดฐาน อีส้นเตียนโดนซะมั่ง มันจะได้จวดได้แจม ดวงแม่ไปดีมาจากไหนไม่อด
เล่นแรงไปเปล่าพี่อะ
ไม่แรงหรอกแค่เต็มส้นเตียนเฉยๆ เดี๋ยวป๊อตเดี๋ยวป๊อตป๊อตอยู่นั่นน่ะมึงไปอดอยากป๊อตมาจากไหน กูไม่เล่นละ